ทวีสอดส่องนะคะ เรื่องกรณีที่เกิดขึ้นที่ตากใบ คือพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้คดีหมดอายุนะ
ฮะ อืม
วันนี้คุณทวีบอกว่าหมายจับผู้เกี่ยวข้องคดีตากใบเนี่ยหลังเกิดความสับสนว่ามีการออกหมายจับจริงไหมคุณทวีบอกไปถามศาล <laughs> เพราะหางชอบชิบหายเลย เป็นทั้งรัฐบาลเลยเว้ยเฮ้ย
เออ
เออไปถามศาล มันเป็นอำนาจของศาลนราธิวาสไปถามศาลนราธิวาส และในส่วนของสภาล่ะไปถามประธานวันนอร์ ว่ามีหนังสือจากศาลประสานงานมาที่ประธานวันนอร์หรือเปล่าไปถามประธานวันนอร์ ท่านประธานเนี่ยตอบรายละเอียดแล้วกรณีมาตราหนึ่งสองห้าเป็นมาตราที่ไม่เคยมีในรัฐธรรมนูญมาก่อนกรณีที่ประชาชนฟ้องสวหรือสสที่เป็นอำนาจของศาลที่ออกหมายจับก็ดำเนินคดีได้ตามหลักการในขณะที่ฝ่ายรัฐหรือตำรวจตลอดจนหน่วยบังคับใช้กฎหมายก็จะปฏิบัติตามหมายศาลหากศาลมีหมายจับก็ติดตามจับกุมภายในอายุความนั่นอาปากเห็นลิ้นไก่
อายุความจะหมดอยู่แล้ว
พรุ่งนี้
อ๋อ
มีมีปัญหาไปถามศาล มีปัญหาเรื่องประธานสภาไปถามมันนออ่าพี่เก๋มากหนูชอบพี่มากเลยถามว่าได้ตรวจสอบหรือเปล่าว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคดีตากใบอ่ะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศคุณทวีบอกว่าคดีเกิดขึ้นกับตำรวจทราบว่าตำรวจติดตามอยู่รายละเอียดผมไม่ทราบไปถามตำรวจ ถามย้ำว่าในส่วนของท่านเองอ่ะท่านทวียังไม่ได้รับรายงานหรือไม่ว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องยังอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศได้รับรายงานแล้วหรือยังล่ะ ให้ตำรวจชี้แจงไปถามตำรวจโดยเฉพาะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ซึ่ง หรือไปถามผู้บังคับการตำรวจนราธิวาส ถ้าศาลออกหมายจับต้องส่งให้ตำรวจไปถามตำรวจ เข้าใจไหม
<laughs> ใช่
เข้าใจไหมกอง
เราจะถามตำรวจตำรวจไม่ตอบไปถามใครอีก
ไปถามท่านวันนอว่าได้เห็นหมายศาลหรือยัง
โอ้
เออจะไปถามอะไรฉันล่ะมันเรื่องของฉันไหม ฉันชอบพี่ทวีว่ะ
แกแกมั่นคงตรงไปตรงมาเลยนะ
ดูแบบ เออพี่เออ
ชวนมาทำงานแนวหน้า
พี่มาอยู่ด้วยกัน เสร็จแล้วก็พี่ถามว่าในเวลากระชั้นชิดอย่างนี้ มันใกล้จะหมดอายุความแล้วอะแต่การดำเนินการมันมีขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลให้มันมีการหมดอายุความไหม
<laughs> เออ
และถ้ามันหมดอายุความขึ้นมามันจับไม่ได้เนี่ยมันกระทบต่อพื้นที่ไหมอ่ะไปฟังคำตอบจากคุณทวี
คือคือเรื่องนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ทุกคน ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็มีความห่วงใยและเราก็เชื่อว่าผู้ที่ถูกออกหมายจับก็ดีเนี่ย ในกระบวนการของประเทศไทยเนี่ยตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าได้ไปสู่กระบวนการศาลทุกคนก็อยากให้ไปสู่ตรงนั้นและประชาชนก็หวังแค่ แค่ ไปถึงศาลส่วนศาลจะมีการตัดสินว่าอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐในใน ทางหลักการก็ต้องต้องติดตาม ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยถ้า ก็มอบให้หน่วย ช่วยสนับสนุนอยู่แล้วนะครับเพราะมันจะเป็นเรื่องที่ อาจจะกระทบต่อความรู้สึกของคนในพื้นที่
ค่ะเมื่อถามว่านายกอุ๊งอิ๊งได้ส่งสัญญาณอะไรมาหรือไม่เพราะคดีตากใบอาจจะเป็นเงื่อนไขส่งผลต่อสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
อืม
คุณทวีบอกว่าก็บอกว่าเป็นการปฏิบัติตามปกติเจ้าหน้าที่ตำรวจหากมีหมายจับส่งมาก็ติดตามจับกุมตัวและในเรื่องนี้ศาลได้นัดวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด ให้รอดูกันไปก่อนเมื่อถามว่าในความรู้สึกของผู้สูญเสียอาจมองได้ว่าเจ้าหน้าที่เกียร์ว่างโดยเฉพาะผู้มีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นสสด้วยก็คือคุณพิสารอาจทำให้คดีหมดอายุความไหมคะคุณทวีบอกว่าเท่าที่ทราบยังไม่มีหมายจับ อ้าว
อืม
และเรื่องนี้เขาไม่ได้มาร้องทุกข์กับตำรวจที่ร้องทุกข์กับตำรวจมีส่วนหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด คนที่อัยการส่งฟ้องส่วนนั้นเป็นผู้ปฏิบัติตำรวจไปติดตามจับกุมคนขับรถคนขนไง
อืม
ไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ยโดน
เออโดนไป
โดน เจ็ดแปดคน
นะพวกใหญ่ๆก็ไม่โดนแล้วเนี่ยมันจะเป็น เป็นปม
แล้วเนี่ย เดี๋ยวให้พี่เป๊ปไปนะวันก่อนนะพี่เป๊ปพูดเรื่องนี้นะหนึ่งชั่วโมงเธอรู้ไหมคนดูเกาะกันนิ่งเลย
อ๋อ อ๋อ
สามหมื่น คือตำรวจเนี้ยคนขับรถอะพลขับกับคนที่หน้านั่งข้างพลขับแล้วก็ไอ้คนที่มันคุมไปเนี่ยโดนหมดเลย
เออไอคนสั่งการ เออ
แต่คุณพิสารตอนนี้ไปไหนวันนั้นคุณพิสารลาป่วย
อ่า
แล้ววันนี้ไม่รู้เป็นไปไหน
สภาสภาก็ไม่ไม่มาเข้าประชุมแล้ว
ไม่มีไม่มี
นะ
ไม่มี